ชาวราศีพิจิกฮะดวงการงานและความสำเร็จครับในช่วงครึ่งปีหลังนะฮะใครที่ยังพอจะจำความได้นะฮะในช่วงครึ่งปีแรกนะครับว่าดวงงานเป็นอย่างไรอะไรบ้างนะฮะ เอาก๊อปปี้นะฮะช่วงครึ่งปีหลังนะครับเข้ามาอยู่ช่วงครึ่งปีหลังนะฮะในช่วงครึ่งปีแรกและบวก งานเพิ่มเข้าไปอีกนะครับโอ้โหเอาเรื่องกันนะ บางคนบอกโอ้โหไม่มีเวลาแล้วนะฮะในการทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาจะหายใจแล้วนะครับก็ต้องเติมเข้าไปอีกนะฮะก็ต้องเรียนตามตรงว่างานมันเยอะขึ้นจริงๆนะครับจะแบบอวยให้สบายใจ ว่างานมันง่ายงานมันชิลแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆไม่ฮะมีแต่เรื่องวุ่นวายนะครับแต่ว่าเรื่องดีๆมันมีเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังบอกก่อนนะว่าช่วงครึ่งปีหลังนะครับเป็นช่วงที่งานเยอะกว่าเดิมครับงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับหรือว่าอะไรที่แบบ เป็นหน้าที่ของคนอื่นด้วยแต่ว่าวานให้เราไปช่วย แปลว่าเพื่อนๆจะเจอ เรื่องของงาน ที่คนอื่นเขา ทำไม่ได้หรือบางทีผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่อะไรก็ตามนะครับ ให้โอกาสนะ โอกาสจะมานะฮะดาวพฤหัสคือดาวแห่งโอกาสนะครับโคจรเล็งนะฮะเล็งมันก็หมายถึงให้คุณนะครับเพียงแต่ว่า ถามว่ามันสบายไหมไม่สบาย ยากนะครับ ลำบากนะฮะ เครียดกังวลมาครบนะครับนี่คือสิ่งที่จะเจอนะฮะแต่เราก็ต้องเอาความเป็นจริงนะเรามาดูดวงเราไม่ได้มาเอาความอวยเพียงแต่ว่าเราจะได้รู้ว่าโอเคจากนี้ไปนะครับดวงเรื่องงานนะฮะมีงานเข้ามามากกว่าเดิมแต่ว่ามันสร้างชื่อเสียงสร้างผลงานได้ดีกว่าเดิมครับง่ายๆคือถ้าเราหวังผลสำเร็จนะฮะอันเนี้ยคุ้มค่าแล้วก็ ชื่นใจแต่ถ้าหวังผลว่าสบายช่วงครึ่งปีหลังขอสบายกว่าช่วงครึ่งปีแรกอันนี้ผิดหวังนะครับเพราะว่ามันไม่สบายนะฮะเผลอๆเราต้องนึกภาพว่าผู้ใหญ่หัวหน้าให้โอกาสเพิ่มเข้ามากว่าเดิม มีคน อยากให้เรา ง่ายๆคือบางทีนะจะ ให้เราทำงานที่มันยากขึ้นงานที่คนอื่นทำไม่ได้หรือบางทีถ้าคุณทำงานออฟฟิศนะฮะแล้วถ้าเขา มีโปรเจกต์อะไรมาเนี่ย เราจะโดนให้มาทำนะครับ งานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งถ้ามองผมมองว่าเราก็ทำได้ดีนะฮะทำได้ดีถึงดีมากเลยนะครับผลงานถือว่าน่าพอใจ เพียงแต่ว่าก็ต้องเตือนนิดนึงว่าบางทีนะฮะ งานต่างๆเนี่ยมันเจอประเภทงานแบบ ทำแล้ว แข่งกับเวลาแข่งเวลาเยอะมาก สั่งเช้าเอาเย็นสั่งวันนี้เอาพรุ่งนี้ซึ่งเป็นงานที่ค่อนข้างเยอะนะครับโอ้โหทำบางที สองสาม วันถึงจะเสร็จแต่ขอแค่วันเดียวอะไรเงี้ยคือมันจะเจอแบบนี้บ่อยนะฮะผมก็เลยมองว่า มันเหนื่อยเหมือนกันนะแบบนี้ฮะอะไรที่มันเร่งสังเกตไหมเพื่อนๆถ้าเมื่อไหร่ที่มันเร่งโอ้โหมันจะทะเลาะกันง่ายนะฮะงานนี้โปรเจกต์นี้ครับทำกันหลายคนแล้วแต่ว่าเร่งด้วยเวลาโอ้โหเดี๋ยวตีกันนะฮะทะเลาะกันนะครับเนี่ยฮะคือสิ่งที่ต้องระวังจากนี้ไปช่วงครึ่งปีหลังคือระวังงานเยอะแล้วงานเดิมก็ยังค้างค้างค้างคาอยู่ทางแก้ จากนี้ไปนะครับอะไรที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังคาใจคุณเห็นว่ามันจบกับบางอย่างได้ก็จบนะฮะหรือบางทีเราเห็นว่างานที่ทำนะครับมันพอจะ ให้คนมาช่วยได้ ก็หาคนมาช่วยนะฮะอย่าทำอะไรโดดเดี่ยวเดียวดายครับมุมดาวพฤหัสโคจรเล็งเนี่ยและแถมในช่วงเดี๋ยวกรกฎาคมสิงหากันยายนนะครับเนี่ยดวงประมาณ สองสาม เดือนเหล่านี้ เป็น สองสาม เดือนที่ดาวการงานโคจรเป็นเกษตราธิบดีดาวการงานโคจรเป็นลาภะโชคลาภดาวแห่ง โชคลาภโคจรอยู่ในเรือนของดาวการงานโอ้โหมันชื่อมันเพราะไหมฮะงานมาโชคลาภโชคลาภไปตำแหน่งการงานนะฮะดาวติดต่อสื่อสารโคจรโดดเด่นนะฮะมันเดี๋ยวมาเป็นมหาอุดนะฮะโอ้โหมันมีหลายเด้งแปลว่า ช่วงครึ่งไปหลังเลยครับโดยเฉพาะช่วงกรกฎาคมสิงหากันยานะฮะ พอจะสปีดงานได้คุยเรื่องสำคัญได้ บางทีเราอาจจะคุยเรื่องสำคัญกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชานะฮะ ลูกพี่รุ่นพี่ใครก็แล้วแต่ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในผลงานของเรานะครับ ช่วงนี้บางทีอาจจะคุยตรงๆไปตรงมาก็ได้นะฮะว่าแบบเออทำไงให้ ตำแหน่งหน้าที่มันมีความคืบหน้าขึ้นนะครับผู้ใหญ่แนะนำ อย่างไรได้บ้างไหมที่เราจะทำให้ตำแหน่งมันสูงขึ้นหรือว่าความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคือมันต้องมีการคุยบ้างนะครับถ้าเราพอจะคุยกับผู้ใหญ่ได้แต่ถ้าบางคนผู้ใหญ่คุยไม่ได้เลยนะฮะ เราก็พิสูจน์ด้วยงานนะครับผมมองว่าด้วยดาวพฤหัสคือดาวแห่งโชคลาภแล้วก็ความสำเร็จครับมันโคจรเล็งอยู่นะฮะ เพียงแต่ว่ามันรอจังหวะว่าโอเคมันเล็งเนี่ยมันจะใช้เดือนไหนที่มันส่งผลเต็มที่เพราะว่าดาวพฤหัสเด่นไม่ใช่ว่ามันต้องดีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดวันตลอดเดือนนะครับมันก็มีช่วงแป๊กๆช่วงเครียดๆช่วงยากๆช่วงแบบ ชีวิตโอ้โหแบบมึนเลยนะฮะมันมีนะครับไม่ใช่มีนะฮะเพียงแต่ว่า ถ้าดูโดยรวมนะครับ ถ้าเจองานหนักๆท้ายที่สุดแล้วแทบทุกเรื่องเลยมันแก้ได้สำเร็จนะครับนี่คือเหมือนกับขึ้นเขานะฮะขึ้นภูเขา แล้วทางมันทางมันชันขึ้นนะครับทางมันชันขึ้นมันก็จะเริ่ม เริ่มเหนื่อยขึ้นนะฮะแต่ไอ้ทุกเวลาที่เราเหนื่อยเนี่ย พอหันไปมองข้างหลัง มันอยู่สูงกว่าเดิมแปลว่าความก้าวหน้ามันก็ยังพอมีนะดวงชะตานะครับแสดงว่าช่วงครึ่งปีหลังภารกิจเพิ่มขึ้นนะผู้ใหญ่เมตตาแล้วก็ช่วยเหลือนะฮะแต่คงไม่ใช่ผู้ใหญ่ทุกคนนะครับเพราะว่า บางบริษัทเลยบริษัทมีผู้ใหญ่เยอะนะฮะเป็นบริษัทใหญ่นะฮะผู้ใหญ่เยอะหัวหน้าเยอะ อาจจะมีบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเราสักเท่าไหร่นะครับแต่โดยรวมนะฮะคนที่เราพอพึ่งพาอาศัยได้ท่านยัง ให้การช่วยเหลือ ได้ดีกว่าเดิมนะครับก็นี่คือจุดเด่น มันมีดาวอย่างครับในช่วงนี้คือการติดต่อเจรจาต่อรองการพูดคุยการ แนะนำนะฮะหรือว่า บางทีการขอร้องขอให้ช่วยเหลือ สำเร็จนะจังหวะดาวมันเด่นนะครับ ช่วงนี้ดวงดีนะครับพอจะพูดคุย เอ่ยปากนะฮะขอให้ท่านช่วยหรือขอคำแนะนำขอให้ท่าน เมตตานะฮะก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองมอง เรื่องนี้ไว้บ้างนะฮะเรื่องผู้ใหญ่เรื่องการคุยเรื่องการขอร้องเรื่องของความเมตตาเรื่อง อะไรนี่ฮะหรืออยากให้ท่านช่วยอะไรก็ตามนะครับเพราะอะไรเพราะผมมองว่าบางทีเราเหนื่อยเต็มที่แหละ แต่บางครั้งมันต้อง <coughs> มีการคุยหรือว่าทำความเข้าใจกันนะฮะว่าท่านต้องการอะไรนะฮะเนี่ยครับคือบางทีทำงานขยันอย่างเดียวไม่พอนะมันต้องมี <coughs> ลูกเล่นนะฮะแล้วก็ต้องมีกุศโลบายอะไรบ้างนะครับโอเคมันดูต่อ งานงอก งานส่วนตัวนะฮะ บางอย่างคุณอาจจะ อยากทำงานส่วนตัวนะฮะทำได้นะช่วงนี้เหมาะการทำงานส่วนตัวนะครับ ถ้ามีงานหลักอยู่แล้วนะครับอยู่งานประจำอยู่แล้วนะฮะแล้วอยากแตกลายมาทำงานส่วนตัวบางคนอยากลงทุนบางคนอยากจะ มารู้แหละนะฮะมันทำงานได้หลากหลายอย่างค้าขายบางคนอยากเปิดคอร์สบางคนอยากเปิดตะกร้าทำงานออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือจะทำงานนอกสถานที่รับจ้างทั่วไป แล้วแต่ว่าเราถนัดอะไรนะครับหรือแล้วแต่ว่าเราจะชอบอะไรนะฮะแล้วแต่โอกาสอะไรมานะฮะ แต่ละคนโอกาสมาไม่เหมือนกันนะครับโอกาสเรื่องงานคนละอาชีพกันฉะนั้นช่วงนี้ขวนขวายหาช่องทางการเงินอื่นๆไปบ้างเพราะจะได้ทำแต่ว่าช่วงแรกๆที่ทำมันจะลำบากเต็มที่ก่อนนะฮะมันไม่ใช่แบบ สำเร็จภายในสองเดือนสามเดือนนะครับมันจะลำบากพอสมควรก่อนแต่ว่าพอเริ่มเข้าที่เข้าทางนะฮะมันจะเป็นอาชีพใหม่ของเราก็ได้ในอนาคตมันจะเป็นช่องทางการเงินเส้นทางใหม่จากนี้ไปในอนาคตนะฮะแปลว่าความก้าวหน้ามีสูงนะครับ แปลว่าโคตรเหนื่อยนะฮะจริงๆเหนื่อยจริงๆครับแล้วคุณจะไปเจอเรื่องความดราม่าอีกนะฮะดราม่านะครับ เจออะไรที่มันดราม่าคำว่าดราม่ามันก็แปลได้หลายแบบนะครับแต่ว่าผมรู้ว่า ถ้าเรากำลังอยู่ในพื้นที่ดราม่าของใครคุณรีบออกทันทีอย่าเข้าไปอยู่ในวงล้อมของความดราม่านานนะฮะใครจะดึงคุณเข้าไปในเรื่องราวของความดราม่าในที่ทำงานหรือที่ไหนก็ตามถอยออกมานะครับแล้วก็มองหาช่องทางการงานให้มันก้าวหน้าการเงินให้มันก้าวหน้ามันมีช่องทางของมันเยอะนะครับแต่ว่ามันจะลำบากเยอะหน่อยแล้วลูกน้องบริวารยังพอพึ่งพาอาศัยได้หัวหน้าเริ่มดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคว้าไว้นะฮะใครใช้อะไรก็ตามโดยเฉพาะผู้ใหญ่หัวหน้า ผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่เราดูแล้วมันไม่ได้แบบเสียเสียหายมากนักนะฮะมันอาจจะเหนื่อยเยอะหน่อย ทำได้ทำนะฮะอย่าปฏิเสธครับเป็นช่วงที่ปฏิเสธผู้ใหญ่หัวหน้าให้น้อยลงนะครับแล้วก็ทำตามใจเพิ่มมากขึ้นนะครับทำใจท่านนะ รับรองนะครับดาวมันเด่นอยู่แล้วแหละนะฮะผมมองว่าบางปีนะฮะเอาใจแค่ไหนก็ไม่ไม่ไม่โอเคฮะแล้วก็ไม่ได้อะไรก็เยอะนะครับเพียงแต่ว่าปีนี้ดาวพฤหัสคือผู้ใหญ่มันเล็ง ฉะนั้นทำแล้วมันตามใจแล้วก็มันจะถูกใจท่านนะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับขอให้โชคดีครับครึ่งปีหลังเป็นกำลังใจนะครับ ลุยสู้กันต่อสวัสดีครับ